Your next Kamen Rider is การแทรกซึมเข้าไปในโลกแห่งความฝันของคนอื่น เพื่อแก้ไขฝันร้ายของพวกเขา เขาคนนั้นก็คือ
แอมโมเนส แปลงร่าง
มาสค์ไรเดอร์เซสึ
Code Number Seven เริ่มภารกิจได้
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
Nemu จัง
ฉันคิดว่านั่นคือทัศนคติของโลก ฉันจึงพยายามทำด้วยใจจริงค่ะ
จะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนฮะ
เออ
ตรงกันข้ามเลยต่างหาก ทุกๆคืน พี่ชายฉันฝันว่าตัวเองได้เป็นเอเจนต์
ผมเจ้าหน้าที่โยโรสุครับ บนโลกของเราจะมีเคสคดีที่ยังถูกไขไม่กระจ่าง อยู่นะครับ
ฉันไม่เข้าใจเลยค่ะ ทำไมปีศาจถึงมาปรากฏตัวในฝัน
ค้นหาประตูแห่งจิตสำนึกของนาย และกำจัดไนท์แมร์ซะ นั่นแหละคือ เซสึ ถ้าพวกเราไม่หยุดไนท์แมร์ให้เร็วที่สุด โลกก็จะถึงจุดจบ
เหล่าไนท์แมร์เอ๋ย เอาละ มาทำให้โลกนี้เข้าสู่ฝันร้ายเถอะ คิดว่ามีแค่นายคนเดียวเหรอ ที่ใช้พลังจากโลกในฝันได้ เมื่อเธอเปิดประตูแห่งจิตใต้สำนึก ฝันร้ายก็จะตื่นขึ้น
เพื่อที่จะทำลายฝันร้ายนี้ให้หายไปจากโลกนี้แล้วก็ เพราะงั้น ฉันจะกำจัดแกซะ
เอาละเซสึ ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ และเอาชนะเหล่าร้ายให้จงได้ ซีรีส์ใหม่ Mask Rider Zeztz เริ่มฉายวันที่ เจ็ด กันยายน ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงเช้า Mission Start